สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
เฮ็ดหยังกินบัดนี้
สิปิ้งซี้นสำลาเด้อพี่น้อง
โอ้ได้ซี้นมาแล้วเมื่อวานน้องกินจุกินหยังไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดซี้นสำลากิน
ครับ เฮ็ดซี้นสำลากินแล้วพี่น้อง
ย่างทาเกลือ
อืม
กินกับแจ่วเพี้ยกินข้าว
ซี้นงัวเผาพี่น้อง
โอ้ย ตอนนี้สิเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดส้มบ่
อืม เป็นงัวเผาเลยพี่น้อง สีมันเลยเป็นแนวนี้
อืมตรงใดที่มันใกล้หนังมันมันก็ออกเริ่มๆเพราะว่ามันถูกไฟ
เห็นแล้ว
เฮ็ดเผาพี่น้องโอ้เฮ็ดเผาว่านั่นห้วยเอาซี้นงัวเผาสิมาเฮ็ดย่าง
อะไร
อืมอ่ะหอยน้องม่วนนำกันซอยหั่นเอาบัดนี้เอาอันนี้ก็คือหม้อต้มเนื้อครับผม
พอแล้วมั้ง
โอ้ไป
มันเปื่อยแล้ว
อันนี้ว่ามันเพิ่งว่าทายสิเลยพี่น้องแต่ว่าตักกินกันไม่ได้จะว่าจักถ้วยเอาเด้พี่น้อง <laughs>
อืม
เสียงเข้าเจ้าประกาศอย่างน้อยแม่
เอามื้อนี้บุญบ้านไหนบุญกองเข่าบ้านเฮารักเศร้าหก
โอ้ว่าเผ็ดลืมเนาะนี่บุญกองเข่าเด้อพี่น้อง
นั่นแหละเขาเลยขางัวลมงัวกันเพราะมันเป็นบุญบ้าน
เอ อ ครับบุญบ้านเฮามื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งก่อนย่างเนื้อน้องมนต์พี่น้องย่างแบบสุกเลยหรือเอาสำรา
สำลา
โอเคผักสดๆเลยออกจากนานผักอีแม่เลยพริกกันไม่น้องมันหอมไหมหอมหอมเลยพี่น้องชิ้นมันเน่าอ่อนขากันสดๆเลยเนาะนี่แหละสดของแท้พี่น้องบักที่นี่ว่าปาดเต้นดึบดึบดึบเลยเลยพี่น้องเนื้อเนาะแม่เนาะเนื้อมันเต้นดึบดึบเลยไก่สุกไปแม่
ยังยังจะหน่อยพอละ
อืมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมตื่นเช้าๆมาพากันหดผักสองผัวเมียหดผักซอยงานบ้านแม่ครับ
แกะกุ้งจ้า
เออแกคุณพี่น้อง
แกะกุ้งไว้
อันนี้ผู้ใดที่เฮ็ดอีหยังนี่
แม่มอนเราเก็บไว้
อ๋อ
กับข้าว
เออมันนะ
เจ็ดโมงกว่าแล้ว
อืมผักอีแม่จะเป็นงาม
อืมรดผักอะไร
มันก็ อืมอากาศดีๆยามมื้อเช้า
บ่ได้รดแต่แมง
อืมยามมื้อเช้าอากาศโอ้ตะเวนพี่น้องครับบรรยากาศดีๆยามมื้อเช้าโอ้ไก่เราโตใหญ่ดีเด้มันเป็นพันธุ์ไก่ตีนี่แม่ว่ามันไก่ชนอืมคอกไก่เพิ่นพี่น้อง บาลาเฮ็ดนี่ แม่เฮ็ดจั่งใดกิน
แกะไว้อันอยากย้ำก็ย้ำอยากตำก็ตำหลาย
อืม
แบ่งเขาไปเฮ็ด
แกะไว้ซะก่อนเนาะ
อืม
ให้พี่น้องพาไปเบิ่งผักสาวแฮนนำ หมูเครือเลนนี่แม่วะกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยมึงเนาะ เครือเลนเราให้มันงามไหมเงิน เบิ่งผักสาวแฮนกันพี่น้อง เบิ่งกันอันนี้ของผักสาวแฮนนะพี่น้องข้างเฮียนกันข้างบ้านกัน เขาเจ้าปลูกผักกินหมดเนาะพี่น้องเนาะ งามเหมือนกันผักเรา เออพี่น้องสาวมนมันหดผัก หดต้นไม้ ผักไอ้แมวผักซี่เรางามกว่าอีดีพี่น้องเอ้ย ผักซี่ลาวกินกับลาบกับก้อย <laughs> หมากอิหยังกันเหรอ หมากอัน แข้งน้อยพี่น้องว่าเถอะแซ่บไปเลยนี่ อ๋อ สวยงามตามท้องเรื่อง บรรยากาศดีๆยามมื้อเช้าเนาะ บักนาวก็เต็มต้นพี่น้องเลย บักม่วงพันธุ์หยังก็ไม่อ่านหรอก
เดี๋ยวเสวย
เขียวเสวยเนาะเต็มดอกเต็มต้นเลยพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้นนะนี่วันโมงกลัวเนาะ เออโมงครึ่ง วันนำต้นไม้ ผักโอ้สลัดอันนี้ไหม กินกับมัน ลาบกับตำเนาะ ตำกุ้งสดตำข้าวปุ้นเนียงก็ว่าไป งาม ตรงนี้บักนาว
นั่นไง มาหน้าหน่อยนอนตื่นสวยใช่ปะ
เมื่อคืนเพิ่นเล่นกับพ่อกับแม่เด้ บ้านไก่เลี่ยนเคียง อากาศ แจ๋วมากเลย อากาศบ่ค่อยหนาวปานใด บรรยากาศดีดีเบิ่งต้นมะงิ้วพี่น้องพี่น้องจำว่าต้นมะงิ้วที่ว่าเพชรมาไทย ตอนมารอบนั้นมีแต่ดอก วันนี้เป็นหมากมาแล้วเด้พี่น้อง มะงิ้วเต็มอยู่ ผักแม่นี่มันงามมันสดชื่นพี่น้องตื่นเช้ามา มาหดจั่งซี้แล้วมันก็เกิดความรู้สึกเฮ็ดให้เราจิตใจเบิกบานชุ่มชื่นไปกับมัน แม่นมีมีครบเกือบทุกผักนี่เนาะแม่เนาะ ทางข้างเฮียนแม่มอน แม่มอนมันเรากำลัง ล้างถ้วยล้างชามเรา
บัว
บัวนี่มันบัวหัวแดงบ่หรือว่าหัวขาว
บัวขาว
อืม หัวแดงมันนี่ต้นใหญ่เนาะ ใหญ่กว่านี้อีก ผักบุ้งเพิ่นก็กำลังงาม
ใส่นางหอม
<laughs>
เออไปนะแม่แปลซีนั่น
เออเพิ่นเว้า
งานใจสิแปล
เพิ่นเว้ากันกับพ่อเฒ่ารวยก่อนคุยกับพ่อเฒ่ารวยพี่น้องพ่อเฒ่ารวยแล้วถามนางม่วนว่า
จับได้หรือบ้างงัวนะเขาจับได้หรือบ้างงัวนั่น
สิส่วนกันฆ่างัวว่าซั่นพี่น้อง สิส่วนกันล้มงัวว่าซั่น ผักบุ้งพี่น้องอันนี้ โอ้ยเนี่ยผัดแซ่บเลยผักบุ้งแบบนี้ผักบุ้งจีนเนาะนี่เนาะ นี่แหละแซ่บ กินตำหุงคัก อืม หลายเลยผักอีแม่นี่ก็ได้เนาะ เต็มเดินเฮียนเลย เอาเนาะ โอ้ยเบิ่งมุมนี้จะแม่นอุดมสมบูรณ์อีหลี เขียวเหย้า
ปลูกผักพริกได้แม่เด้อมันแก่แล้วลือออกปลูกผักพริกซื้อมาปลูกมาปลูกกลางบ้านนะ ต้องไปปลูก
เบี้ยเพชรมาปลูก
ต้องมาปลูกดอกพักตรงนี้ฮะมันปลูก
สะอาดเก็บขี้เหงื่อขี้ยุก เดินแบบเดินบ้านจู
เออลุงเราจัดการเดินเฮียน
คนนั้นนะเฮ็ด
สะอาดหมด
มีน้ำชายเขาเฮือนเขาซานกับอุ่นไปหันไปหนีก็ไว้วางใจ
ครับ อืม เพิ่นได้ยอดมันสะอาดนะแม่เนาะ
นอนหดพักหดหญ้าเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่
เออเนี่ยลุงเบิ้ลนี่เราจัดการหมดนะ
เขาเฮือนเขาซาน รถล่างพาหนะ
เออ
รับผิดชอบได้ดี
หญ้านี่เปลี่ยนหมดเลยพี่น้อง อ่ะโอเคครับ พากันทำอะไรแม่ลูก
ข้าวเช้า
กินข้าวเช้า
ทอด
กินในเจ้าบ่
กินอยู่กินเดียว
จะเอ ตามอย่างนี้ลูก เอ้กินแล้ว คนจริงของพ่อ งั้นนี่เนี่ยไข่ดาวบริทามมาพี่น้องคือแดงน้อยไข่ดาวพี่น้องเลย ครับอันนั้นพี่น้องคนว่า อันนั้นทายไข่ดาวให้เบิ้งแน่ว่าท่านนี่พี่น้อง เอาพี่น้องสุกแล้วพี่น้อง สุกแล้วทำการซอยหั่นกันเลย สำลาทำนี่แล้ว ลูกข่อยก็นอนหลับพี่น้องเลย ให้มัน มิดหูอะไร โอ้ยแดดมากนะพี่น้องบัด งานบ่แดดไม่แดดมัน สำหรับคลิปนี้ก็เลยว่าเพียงก็จะขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บๆก็ไปกินในช่องสาราบอีสานเน่าหมดละ ช่องสาราบอีสานเน่าจะเป็นสายกินนะพี่น้องเนาะ ว่าเวทสาวมุ่นก็ที่ไทยชีวิตประจำวันกิจวัตรประจำวันแต่ละมือเนาะพี่น้องใส่พอไว้คลิปหน้าเด้อครับแม่
สวัสดีค่ะ